นี่เราก็บอกว่า ใช่ค่ะมัดมับคนะเสื้อบางมากไม่ใช่เลยค่ะไม่่ะเอาไว้เช็ดงน้องเอาเลยแล้วปล่อยมือโพลสอนอุ้มแม่ก่อนอาบน้ำเช็ดตาก่อนนะคะที่บ้านมีบอกไหมคะบอกบอกแบบนี้คะับอาชา เอาไว้เราเอาไว้ลองเปลแล้วก็พยายามใช้สันดสองก้อนที่โรงพยาบาลเราจะใช้น้ำเกลือนะคะถ้าที่บ้านเราไม่มีเราใช้น้ำต้มสุกก็ได้น้ำต้มสุกที่เย็นแล้วใส่แก้วมาก็ได้ะคะ่ะแล้วก็ใส่ถ้วยวก็ได้ใช้ส,สนี2สองก้อนบีบประกบกันแล้วก็จับแบบนี้เอาด้านที่อยู่ข้างในนะคะเช็ดตาเนาะเช็ดข้างเดียวห้าเช็ดวนถ้ารู้สึกว่ามันไม่สะอาดให้ใช้ก้อนใหม่นะคะเชลก ร้องจังร้องจัง โป้งนะคะจับตรงนี้เลยข้างกระดิ่งโป้งอ๋อจะแบบนี้แล้วก็สระผมสระผมเสร็จแล้วเราก็จะอาบน้ำแม่ถนัดข้างไหนคะข้างซ้ายถนัดซ้าเอาข้างคือคัดไว้ได้ขวาแล้วได้ถนัดทั้งสองข้างอ๋อใช่ไหมดีดหนีบร้องแบบนี้นะคะหนีบแม่ข้างนิดตัวเลยเวลาเราห่อผ้าเราก็ห่อมันแน่นๆกันน้องดิ้นหรือว่าน้องเลื่อนหลุดอ่านี้ก่อนอันนี้ คุณแม่ฟังเราออกไหมคะเพื่อนรเ้ื่อว่าไทยตกบอลสกุลนี้จะเป็นภูไทยได้เปล่าภูไทยย่อค่ะย่อย่อแต่มนมีหลายภาษาอยู่ด้วยกันคุณแม่เราใช้ฟองน้ำก็ได้นะคะใช้ที่บ้านเราไม่มี เวลาสาผมให้ใช้ส่วนนี้นะคะนวดนวดเบาๆเวลาอาบน้ําพูดคุยกับน้องแด้นะคะสร้างสาพันธพสร้างพันธเสริมสร้างพันะกนเายดูเรองเอ้อเดี๋ยวรางน้ำนจะร้องหน่อยตัใจเยร้องเลยลูก เล็กเองใช่ไหมคะค่ะมาแค่ไหนสามเดือนอ้าวไอ้หนูอะไรลูกโดนน้ำแหมหนูไม่ชอบหรอลูกหนูไม่ชอบอาบน้ำเย็นๆหนูเย็นๆเย็นๆคุณแม่เวลาอาบน้ำเราอาบน้ห้องนะคะแล้วห้ามอาบน้ที่โล่งหรือที่ที่มีลมค่ะไม่งั้นลูกจะไม่สบายนะคะจจะเป็นหวัดได้อันนี้น้ำน้ำอุ่นค่ะน้ำอุ่นนะ น้ำปกติไม่น่าเดี๋ยวน้องตัวเ,ย,เย็เก็ตเงยัเช็ดก่อนสามเสร็จแล้วก็เช็ดให้สาดก่อนะคะคุณแม่มือประกองสีสาว้มันต้อเช็ดทุ่เลยเ <c oughs> สียงเบาแล้วพี่ป้ยเยปยเสียงเบาแล้ว มีคนนวดหัวให้มีคนสวยนวดหัวให้มีคนสวยนวดหัวให้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเงียบเลยเงียบเงีกลมจังเลยอ่ะมีสาวๆนวดหัวให้เงีกลมจังเลยลูกหัวเฟอรเวลาอาบน้ำนวดถอดแมียนถอดนาฬิกาเอาให้หมดแล้วนะคะคุณแม่ ตัดเล็บมือให้สั้นทีนี้จะเป็นการอานะบน้ำเราอาบบน้ำแบบอาดนะคะหรือว่าเอาบฝักอ,อ,อ่างเลยก็ได้แต่ด้วยความสะดวก <c oughs> ให้นะไะะ <c oughs> ด้อ่างเลยเนาะไม่ไม่ค่ะด้ว,วยคามสะดวกอาบน่ะทูสบุบเรนี่ก่อนมาค่อยจบบับโรงงางทีเดียวแล้วก็จับมาแล้วก็ทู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 ก,ก่อนอทูทูเสร็จแ,แล้วก็จับโรงงานโรงงาเสร็จก็มาเช็ดไม่เสร็จเบาะยางเราไม่มีต้องซื้อเบาะยางมา อันนีเราจใช้เป็นอ่างเดียวก็ได้นะคะหรือว่า2อ่างก็ได้แต่ถ้าจะมสะอาดจริงๆเอาเป็นสองอ่างดีกว่าอ่างนึงใช้สาผอแล้วก็อีกอ่างเขาหนาวป่า่าน้ำเขาหนาวเขาหนาวป่าไม่หนาวหรอกไม่หนาวห้องพูน้องเนาตัวกบกบกบไม่เละครับเก่ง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  อันน <descript or. S 1> ี ru, between, ้ค <t> <donc, S 2> ันปอนไม่ต้องมาถูๆกันต้อเสิร์ฟฟองว่าถ้าเราเอาสัมผัสกับน้องโดยตรงนี้น้องอาจจะแพ้เพราะมันอันสบู่อาจจะแรงไปต้องถูๆกันก่อนแล้วให้เสิร์ฟฟองก่อนเราอย่าเพิ่งถูบริเวณนี้นะคะน้องก็จะขยี้ตาได้ <Okay. S 2> จับล้วจะจับแบบนี้ก็ได้นะคะจับแบบนี้ก็ได้แต่<อ>ว่าถ้าถ้าถ้าเรากลัวกลัวมันเลื่นเราต้องจับคอเขาหนาวไหมหนาวคะ่ะแล้วก็มือนึงก็จับแบบนี้นิว้วมัดไปเลยนี่ก็จับคอแล้วก็เฉยๆนะคะห้ามบีบลอ็อกคอแล้วก็ลงอ่านจุดระวังหัวระวังอะไรจะโดนะคอะ ออล็อกคอไว้ขังนแ้กเราต้องเช็ดตาสระผมแล้วก็ไปอาบน้ำล็อกคอไว้ลูกตกตกตั้งชื่อล้อเลยยังคะชื่อแล้วแล้วก็ูกปะกอนผูกปะกอนโอ้ปะกอนคนเก่งลูกอย่า้อ สบายเลยเนี่ยสบายอยู่ในน้ำสบายเลยที่เราฮะสาวสาวเมือตัวสบายคอล็อกมือล็อกมาโอเคเสร็จแล้ว หนาวทีนี้หนูไม่ทราบเมือกันค่ะทีนี้อาบน้ำเสร็จแล้วก็จะเอาไปเช็ดตาอันไม่ใช่เช็ดสิ่งตัวด้ ชุ่มเท้าใช่ไหมคะชุ่มเท้าเล็กเลือดออกมาที่บ้านที่บ้านไม่มีแบบนี้ต้องทำไงครับก็ต้องอาบช่วงสายๆหน่อยที่มีแดดแล้วก็ช่วงบ่ายๆจะอาบลูกตอนเช้าที่มีอากาศเย็นๆแล้วเอาผ้าห่อตัวนี้ออกหนูน้อยโอ้หเงียบเลยไว้ สั่นๆหนาวอาะหนาวอ่ะนี่นะคะคุณแม่จับขึ้นมาเชิดไปก่อนแล้วก็หมุนถ้าเจ้าบ้านใช้เป็นคัตเติ้ลแับเน้นโคล แต่ว่าการอาบน้ำเด็กต้องเร็วน,นะคะไม่งั้นเด็กจะตัวเย็นแล้วก็เขียแวแบบเช็ดลอ okay. ดดดเปิดต้องเปิดให้สุดลมมืดไม่งั้นเด็กจะเขียวต้องเร็วน,นะคะกลับบ้านเสร็ก็คือต้องอาบคืนนี้จะไม่ที่มันหนาไย เล็กบีโนหายไม่มีไม่หรอกมีห้องเดียวมีห้องนีะเดียวค่ะแ่ไม่มีที่ห้องเดียวค่ะโดนแป้งแล้ววันนี้จ้าพอกับทำห้องไปก็คือให้หนูอบอุ่นก่อนแล้วค่อยเปิดแอร์นะคะคุณแม่เนาะ เเคุณม่ป็นยัไงคะคม่อยู่บไหนคะเป็นพยาบาลใช่ไหมอ๋อใช่ค่ะอยู่ไอ d ดีค่ะค่ะเอกเอกชนหรอะไม่ไม่อยู่รัฐบาลค่ะแต่ว่า้างหายแบบก็กำังเรียนแล้วอันนี้รีคอร์ไหมเนี่ยหลังขอด แต่ตอนสมัยเป็นนักเรียนเขาก็ไม่ได้ให้เราอา่านนะคะนึกว่ามาทำไมอะไรคะอ๋อมีฝึกงานมีฝึกอยู่ใช่แต่มันนานมากแล้วพอจบมาไม่อยู่อไอพีดีเลยโอเน้ำตาไหลไปเนะี่ย <c oughs> ใันนะคะอืมไหิวนมเหรอลูก นั่นผมก็แม่ให้ดีผมให้น้องนะคะได้อยู่เนอะด <c oughs> ีคอแล้วน่าจะได้อะได้แล้วโอเคขอบคุณมากาครับให้ก่อนนะเดี๋ยวพี่พี่มาไปส่งนะ